กับไม่ตัด
อืม
เราก็มีสองแบบมันหล่อเป็นช่อหมดแหละแล้วก็มาตัดเป็นนำเลิก
อืม
กับว่าไม่ตัดเป็นช่อนำเลิก
ครับ
ก็คือมีสองแบบ
อืม
ในวันนั้น
ก่อนจะลงรายละเอียดเรื่องพระเนี่ยเอาวันนั้นน่ะงานน่ะมงคลอย่างไรกับพระรุ่นนี้อาจารย์
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเลิกที่มันเป็นเลิกผมนะที่จริงอ่ะแต่ด้วยการที่ผมรับผิดชอบพระชุดนี้
อือฮึอ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเลิกที่ในวิชาผมเนี่ย
ครับ
มันว่าด้วยเรื่องการแบบ ครอบคลุมในเรื่องของการแบบปกปักรักษาพิทักษ์
อือฮึ
แล้วก็เน้นพวกโชคลาภเงินทองบารมี
ครับ
วันนั้นก็เลยมีผู้ยิ่งใหญ่
อือฮึ
เป็นผู้มีบารมีเนี่ยมาในพิธีมาเป็นประธานในพิธี
ครับ ครับ
ก็เลยเอาเลิกษ์เป็นมงคลเนี่ยหล่อหลวงปู่ทวดไปด้วยเลย
อืม
ทีเดียวเลย
ครับอ๋อวันนั้นก็หล่อเสร็จออกมานะหลายคนก็ชมว่าสวยนะ
คนที่นั่งดูก็คือพอเราหล่อเสร็จแล้วก็มาให้ดูเลย
อือฮึ
ล้างแล้วก็มาให้ดูก็มีสมาชิกมานั่งดูหลายคน
ครับ
หลายคนแล้วก็ชมว่าพระที่หล่อมาเนี่ยสวย
อือฮึ
โดยเฉพาะรอยองค์เนี่ย
ครับ
สวยมาก
อืม
ไซส์สวยแล้วก็รูปร่างหน้าตา
อืม
คือทุกกระเบียดนิ้วสวยงามเลย
อืม
สวยงามเลย
อาจารย์ลองบอกทำไมถึงอาจารย์ถึงเอา พิมพ์รุ่นปี05มา
คือจริงๆเนี่ยผมนี่เป็นผู้ชำนาญการหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ
อืม ครับ
ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยของ
ครับ
บนห้างปฏิกางวานเนี่ย
ครับ
ก็คืออยู่ในกลุ่มแล้วก็เล่นหลวงปู่ทวดดั้งเดิมเป็นคนที่ศึกษาซื้อขายสะสมหลวงปู่ทวดมาดั้งเดิม
อืม ครับ
เนื้อโลหะรุ่นแรก
อืม
ที่เห็นเป็นเนื้อโลหะที่มีการหล่อเนี่ยก็คือปี 05ปี05เนี่ยก็จะมีพระ
ครับ
ของวัดช้างให้ออกมาก็เป็นหลังเตารีด
อืม
หลังเตารีดเล็กกับหลังเตารีดใหญ่
ครับ
และในปีเดียวกันเนี่ยก็มีพระอีกพิมพ์หนึ่งออกมาเป็นพิมพ์ลอยองค์
อืม
แต่ออกที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ครับ ครับ
ก็คือเขาก็เรียกกันว่าเลขใต้ฐานเบตง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เสกโดยอาจารย์ทิมเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาพระเนื้อโลหะรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดก็จะต้องมีพิมพ์หลังเตารีดกับพิมพ์เบตง
ครับ
เลขใต้ฐานผมก็เลยเอาไปปฐมฤกษ์
อืม ครับ
ในการที่มาสร้างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือหลังเตารีดเนี่ยมันจะเป็นนูนสูง
ครับ
เป็นพระศิลปะนูนสูงเห็นครึ่งองค์
ครับ ครับ
แต่ได้รับความนิยมมากส่วน
อือฮึ
เนื้อไอพิมพ์เลขใต้ฐานเนี่ย
ครับ
บางคนก็บอกว่าได้หลวงปู่ทวดไปทั้งองค์
อืม
ก็คือเป็นรอยองค์
ครับร้อยองค์
ได้ไปทั้งองค์ก็
ครับ
ดูสวยงามดีเราก็เลยทำออกมา
ครับ อืม
มีทั้งรอยองค์กับหลังเตารีดเล็กกับหลังเตารีดใหญ่
ครับนะ
ซึ่ง หลังเตารีดใหญ่เนี่ย
ครับ
ผู้ชายก็แขวนดีผู้หญิงก็ที่ชอบแบบดุดันหน่อยก็จะแขวนแต่เดี๋ยวนี้พระไซส์นี่ถือว่าแขวนได้แล้ว
อืม อืม
เพราะขุนแผนองค์ใหญ่กว่า
ครับยังแขวนได้เลยเนื้อ
<laughs> ยังแขวนได้
อ่าฮะ
ส่วนลอยองค์เนี่ยกลายเป็นพระสวยงามไปเลยคลาสสิก
ครับ ครับ
ผู้ชายแขวนได้ผู้หญิงแขวนได้สวยงาม
อืม
ถ้าเป็นเลี่ยมกรอบซุ้มอะไรยิ่งสวยนะ
ปกติเนี่ยของเบตงเนี่ยจะขนาดจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่าเยอะใหญ่แขวนไม่ได้แหละไหนทางสายใต้กับเป็นผงยาจินดามณีอุดเข้าไปแล้วก็เป็นว่านยาหลวงทวดปี2497
อ่า ครับ
ใส่เข้าไป
อืม โอ้นะ
ในตัวจริง
อ่ะ
ในตัวจริงอ่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเอานี้ก่อนนะฮะคือพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดนะฮะพิมพ์
มันจะเป็นเนื้อเงินยวง
นะเนื้อเงินยวง
เนื้อเงินยวง
เนื้อเงินยวงนี่
มีสองเนื้อมีเนื้อเงินยวง
กับ
กับเนื้อชินสังขวานอน
เนื้อชินคาราวานะฮะ
มีสองเนื้อ
ลองแยกเนื้อให้หน่อยอาจารย์แขกเพราะว่าบางคนเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยไอ้เนื้อเงินยวง
เนื้อ เงินยวงเนี่ยก็คือเป็นเนื้อโลหะ
ครับ ครับ
ที่มีฤทธิ์ในตัว
อือฮึ
มีฤทธิ์ในตัวที่ คนใต้เนี่ยเขาจะไปทำเป็นหัวนโม
ครับ อ่า
ล้างโรคอาถรรพ์แก้โรคระบาดเสริมดวง
ครับ ครับ
มีฤทธิ์ในตัวในการเรียกเงินเรียกทองเรียกลาภ
อืม อ่าฮะ
ในสมัยโบราณก็คือยังมีการเอาไปทำเป็นลูกปัดเนื้อเงินยวง
อ๋อ
นั่นเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่หายาก
อ่าฮะ
ปัจจุบันเนี่ยตัวจริงๆหายากมากแล้ว
ครับครับนะฮะ
แล้วก็เป็นเนื้อที่มีคุณวิเศษเด่นมากในเรื่องเงินทองโชคลาภ
โอ
ก็เล้ยเน้นเป็นเนื้อเงินยวง
นะอืม
เนื้อเงินยวง
นะฮะอันนี้เดี๋ยวมาลงเรื่องพิมพ์เอาเนื้อก่อนนะมีเนื้ออันนี้
เนื้อชินสังขวานอน
สังฆวานอนนะ
เนื้อชินสังขวานอนปลอดทอง
จริงๆแล้ว มันก็ใกล้เคียงกันแต่อันนี้
มันจะเป็นปลอดทอง
ปลอดทอง
ใช่มันจะเป็นปลอดทองอันนี้เป็นเนื้อกู่พระโบราณ
นะปลอดทอง อือฮึ
เป็นเนื้อกู่พระโบราณที่มีการส่วนผสมของกู่พระโบราณลงไป
ครับ
พร้อมกับสังขวานอน
อ่าฮะ
เนื้อเนี่ยเขามีความเชื่อก็คือล้างอาถรรพ์
ครับ
กันคุณไสย
ครับ
แล้วก็ปราบพวกอวิชชาได้
อือฮึ
ปราบพวกอวิชชาได้
ครับ
มีพุทธคุณในเรื่องเด่นดังในเรื่องมหาอำนาจ
อืม
มหาอำนาจเป็นหลักเลย
ครับ ครับ
ในเนื้อเนี่ยแล้วก็ ในเนื้อนี้เองเนี่ยกัน ในตำราเขาบอกว่ากันอุบาทได้ก็คือกันพวกอุบาทฟ้าผ่าอุบาทพระอินทร์อุบาทพระยมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
กันอุบาทจันไรได้
อืม อ๋อนี่ฮะ
คนโบราณเนี่ยเขามีตำนานนะเกจิโบราณอ่ะเขาถ้าเขามีเนื้อเนี่ย
นะ ครับ ครับ
เขาจะเอาเนื้อเนี่ยไปหลอมเป็นรูปประคำ
อืม
แล้วเจาะรูเป็นรูปประคำ
ครับ
แล้วก็เวลาทำพิธีอะไรที่อาถรรพ์เนี่ยเอารูปประคำไปคล้องเนี่ยอย่างผีเข้าเจ้าสิงก็ออกเลย
โอ
และนี่คือคุณวิเศษของเนื้อ
้ เนื้อชินสังฆวานอน
เนื้อชินสังขวานอน
นะอันนี้เนี่ยที่สร้างเนี่ยจำนวนละ 1,000 องค์
1,000 องค์
นะ 1,000 องค์นะครับนะ
พิมพ์ละ 1,000 องค์เท่านั้น
ครับนะฮะเนื้อ ละ 1,000
ใช่เนื้อละ 1,000 องค์
นะฮะก็ทีนี้มานะมา ในส่วนของพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก
นะพิมพ์เล็กเนี่ยอาจารย์แขกพิมพ์เล็กนี่ปกติเขาก็นิยมอยู่แล้วในปี05
โอ้โหแพงแพงมาก
แพง อืม
ผม เห็นน้องคนหนึ่งลง
อืม
ที่โกลกอะยังไม่ได้ทักไปถามเลยว่ากี่บาทแต่น่าจะเป็นแสนอะ
อ๋อ
น่าจะเป็นแสนองค์ละหลายแสนอะแต่องค์นั้นไม่สวยมาก
อืม เนาะ
แต่ไม่สวยมากก็น่าจะเป็นแสนอะไม่ต่ำกว่าแสน
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่าแสน
นะอันนี้
และอันนี้คือเป็นพิมพ์นิยมสุด
อืม
หน้าประเช่แข้งขีด
หน้าอาปาเช่แข้งขีดอ๋อ
แข้งขีดเอาพิมพ์ที่นิยมสุดมาทำเลย
อ่าฮะฮะ
หน้าประเช่แข้งขีดเหมือนพิมพ์หลังเตารีดใหญ่เนี่ย
อ่า
ก็เอาหลังเตารีด A มาทำเลย
โอ
หลังพิม้พ์ A เลยเอาพิมพ์
นะ
A เอาพิมพ์นิยมสุดเลย
อ่า หมอถ้าท่านเห็นองค์จริงเนี่ยการเก็บรายละเอียดเนี่ยอย่างโอ้โห
มาทำ โอ้สวย
นะสวยมาก
สวย คือพยายามถ่ายทุกมุมให้ดูให้เห็นมิติแต่มันก็ไม่เท่าเห็นองค์จริง
อ๋อ
ขุนแผนน่ะ
อ๋อ
พายแก้วมหาเศรษฐีเนี่ยที่ว่า
ครับ
ดูในรูปสวยแล้วพอไปเจอองค์จริงสวยกว่านะแต่หลังเตารีดอะยิ่งกว่านั้นคือดูในรูปว่าสวยแล้วแต่เจอองค์จริงนี่มันคนละเรื่องเลย
อืม อ่า เออเพราะว่าการเก็บริ้วรอยเก็บอะไรเนี่ยละเอียดมาก
มันคนละเรื่องจริงๆเราใช่เก็บทำพิมพ์นี่ใช้เวลาเก็บรายละเอียดค่อนข้างนาน
อ๋อฮะ
นานถึงนานมาก
อ๋อนะฮะจะเห็น
แล้วก็ซ่อนตำหนิโค้ดอะไรไว้
อ๋อ
ในพิมพ์เยอะแต่ยังไม่ได้บอกรายละเอียดลงไป
อ๋อ ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะ
ใช่เพราะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวคนไปทำตาม แล้วมันจะทำให้ดูเก่อๆไป
อืม อย่างอันนี้นะฮะพิมพ์เนี้ยนะองค์กำลังดี
เนื้อนวะ
นะ องค์กำลังดีเนื้อนวะโลหะ
ใช่เนื้อนวะโลหะกับดำ
นวะโลหะกับดำ
เนื้อนวะโลหะกับดำ
นะ ดียังไงนวะโลหะกับดำ
คือนวะโลหะเนี่ยเป็นเนื้อวิเศษที่เขาจะต้อง
อืม
มีการผสมโลหะ9ชนิด
ครับ
และโลหะแต่ละชนิดก็มีฤทธิ์ในตัว
อืม
เนื้อโลหะในพระเครื่องที่แพงในบ้านเราภายหลังเนี่ย
อืม
คนที่เด่นชัดที่สุดคือสังฆราชแพรวัดสุทัศน์
อืม
ที่ทำพระกิ่งด้วยเนื้อโลหะ
อืม
เป็นเจ้าตำรับแห่งเนื้อนวโลหะเลยก็ว่าได้วัดสุทัศน์
อืมที่เป็นคำว่ากับดำกับดำอะไรเงี้ย
ครับ คือเนื้อนวโลหะเนี่ยมีหลายประเภท
อ่า
นวโลหะ นวโลหะเดช
อ่า
ก็จะ